อ้าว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  เร็ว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  ตาบอดจริงเหรอ เขาบอกว่าบอดนะเบคะ
สวยๆอย่างนี้ ถ้าใครไม่ลง คนนั้นก็คง ตาบอด
แล้วตกลงบอดไหมอ่ะ เขามองพี่หรือเปล่า
เขาชมเก้าหม่อมฉันน่ะ
เหรอ
ฟ้าหญิงระวังไม้นะไหมคะ
ถ้าไม่ได้กอดก็คงจะเกิด
พี่นั่นแหละ พี่น่ะระวัง
จริงไหมเล่าเอิงยังว่า
เขาชมหม่อมฉันแน่ๆเลยอ่ะ
เธอเหมือนนางฟ้า ทลาลมเข้ามา ถล่ม ชีบา
เอาแล้วเริ่มถูกใจเขาแล้วท่านผู้ชม อะไรจะเกิดขึ้นเนี่ย
ยิงยืนพินิจ พิจารณา เมื่อเรียกมองหน้ายืนนึก มีความรู้
ได้ยินแต่เสียงตัวอยู่ไหน
สึกสงสาร เพราะขอทานหนักหนา
แม่แก้มขาว ลูกสาวใคร ช่างชัยไร น่ารัก เมื่อแรกเจอ
มายังไงเนี่ย
รู้จัก
ฟ้าหญิง ระวังตัวนะเบคะ
ชีวา นึกรัก เลย
ถ้าเลยเสด็จ ลงจากวอ
มาจากไหน
เมื่อฟังคำขอ ทานกล่าว
เอาแล้วเอา
สิ้นเสียงน้องสาวตัดสั่ง ศิลทูหาทาง กันท่า
ถ้าไม่ใช่แมงก็คงเป็นมด
ว้าย
สีหน้าใจคดตาแข็ง
ระวังนะเบคะ
หรือกลัวเรายังพอน้องหญิง ชีบาเกรงกิ่งเลยไม่กล้า
น้องกูสวยสุดยอดอย่าคิดร่วมเป็นญาติมึงควรขยาด อย่านิยม ไม่ควรใกล้ชิด เชยชม เดี๋ยวจะถูกผมโดนฆ่า
มองเห็นพี่ชายชุนเฉียว ทั้งกระ เกลียว เกลียวกรด กลัวขอทานจะมีโทษ กลัวจะรันทดหมดท่า จึงถอดพระส มอบสิทธิ์ มอบให้ด้วยจิต เมตตา รับไปสิจ้า
เพชรยา
น้องหญิง
จ้าอะไรจะขัวบัก
นี่แพรสยา มันหมายความว่ายังไงอะฮะ สร้อยภาษาเส้นนั้น เป็นเส้นที่เสด็จแม่ให้เจ้าในวันประสูติ แต่เจ้ากลับมาถอยให้กับไอ้ขอทาน มันหมายความว่ายังไง
เสด็จพี่เพคะพระทัยเย็นก่อนที่หม่อมฉันต้องทำแบบนั้นเพราะว่าเงินที่หม่อมฉันเตรียมมาเนี่ยมันหมดไปแล้วและหม่อมฉันไม่มีสิ่งของอะไรจะให้เขาสิ่งของแค่นี้มันเล็กน้อยแต่เกินไปเสด็จพี่เพคะไม่ต้องคิดมากเลยหม่อมฉันให้เขาไปแล้วเพราะหม่อมฉันเนี่ยสงสารเขาเพคะ
ไม่คิดมากได้ยังไงแพทยา เนี่ย ดูจากแววตาของเจ้านะมองไอ้ขอทานคนนั้น มันดูแล้วมันมีเลสไน
เสด็จพี่
เจ้าให้มันไปเพราะอะไร
ก็หม่อมฉันบอกไปแล้วไงว่าหม่อมฉันมีจิตเมตตาสงสาร
จิตเมตตาหรือจิตเสน่หา
เสด็จพี่
นี่น้องหญิงเพชรยา นี่ยังดีนะ ที่เงินที่แจกทานหมด เธอก็ยังเหลือสร้อยให้ ถ้าหากไม่ว่าไม่มีสร้อย ก็คงไม่พ้นที่จะถอดเสื้อถอดผ้าให้มันใช่ไหมล่ะ
เสด็จพี่ไหมคะ ต่อหน้าราษฎรและทหารมากมาย เสด็จพี่พูดแบบนี้กับหม่อมฉันได้ยังไง
จะยังไงก็ตามแต่ไปเอาสร้อยเส้นนั้นกลับคืนเดี๋ยว่นี้
ไม ไหมคะ หม่อมฉันให้แล้วไม่เอาคืน
แพรสยา
และถ้าหากเสด็จพี่อยากจะได้เนี่ยเสด็จพี่ก็ไม่ขอเขาเองไหมคะ
เออ
แพรสยา
ฟ้าหญิง ฟ้าหญิงไหมคะ
เปิดมาเสียง
ฟ้าหญิง เกิดเรื่องจนได้เลย ดูสิเนี่ยงอนตุ๊บป่องตุ๊บป่องไปเลย อุ้ยอยู่ไม่ได้แล้วเรา เดี๋ยวจะว่าไปแล้วเนี่ยเนาะ เนาะพ่อเนาะแม่เนาะดูทั่ว ราชโอรสนี่นะหน้าตาก็ดีดี หุ่นก็ดีดีแต่ว่า ขีตานีขีตานีใหญ่ ไม่อยากอยู่ด้วยหรอกกลับเลยดีกว่าไปหาฟ้าหญิงดีกว่า
เกือบถูกหน้ากู
บ้านี่แล้วไม่ไม่หนีแล้ว
อุ้ยกินกินมาก่อนเลย
มัน จมูกดีแท้ อ่ะ
อะไร
สงสัยคนบ้านดอนมุกหมันนะว่าหมา
พวกมึงมันไอ้พวกไพ่
ไม่ใช่แล้วพวกกูพวกไฮโล
มึงเถียงใช่ไหม
ไม่ได้เถียงบอกให้รู้
กูไล่มึงออก
ไล่ออกไล่ออกที่นี่ออกไปไหน
ขอเบิกค่าตัวห้าสิบครับ
กูอยากจะรู้เหลือเกิน ที่พวกมึงมานั่งขอทานกันเนี่ยมันพิการส่วนไหน
เขาไม่ให้พูด
ไม่ให้พูด
นั่นดิ
ไม่ให้พูดแล้วจะรู้ได้ยังไง
นี่ขนาดเป็นเจ้าลิเกถ้าเป็นนายกแม่มไล่ออกหมดประเทศเลยวันนี้
ที่พ่อเขาแม่ยังไม่
ถามว่าพิการส่วนไหน
พี่ขานส่วนพูดไม่ได้ ฮอนฮอน
พูดไม่ได้
ฮอนฮอน
พูดไม่ได้
นี่นี่
พูดไม่ได้ได้ยังไงพูดไม่ได้แล้วจะรู้ได้ยังไง
เอ้าก็ถามคันไม่พูดก็ตีเขาเนาะ
พิการแบบไหน
บาย
เป็นใบ้
อันนี้
เป็นใบ้แล้วพูดได้ยังไง
บายบายบาย
เป็นใบ้มานานยัง
เป็นเมื่อตอนเขาบอกให้เป็นนั่นน่ะ
เป็นใบ้
ได้
ไอตัวดีไปไหน
หน่อยดูดูดูหัวหน้าใหม่ดู อย่าเปิดวิกวันที่ยี่แปดหากูไปเล่นกูที่กล้าไปไหม
มึงทำบุญทำทาน
เป็นอะไรเนี่ย
เป็นเรื่องนี้เป็นง่อยขอทาน
เออเป็นคือ ลิเกเรื่องนี้เลย
เออโบะโบะโบะ สู้เถอะ
เหี้ย
ผมก็ตบให้หายอีกเลย
ทำบุญทำทานให้คนตาบอดเถอะครับ ห้าบาทสิบบาทก็ได้ครับ
เฮ้ยห้าบาทสิบบาทที่พกกินนี่
เอ่อขอบ้านสักหลังเงินสักล้านก็ได้ครับ
โอ้ คนจะให้ทานยังมีไม่ได้ไม่เท่าที่ขอเลย เนี่ย
ครับผม
ไอ้ขอทาน คนที่จะมาขอทานได้เนี่ยจะต้องพิการส่วนไม่ได้ส่วนใดก็ส่วนหนึ่ง แล้วมึงพิการส่วนไหน
เอ่อผมตาบอดพระเจ้าค่ะ
ตาบอด มึงชื่อว่าอะไรวะ
ผมไม่ใช่ว่าชีบา
ไอ้บอดชีบา มึงบอกว่ามึงตาบอด หรือบอดตาใส
ตาบอดจริงๆพระเจ้าค่ะ
แต่ที่กูเห็นมึงครั้งแรก สายตาของมึง จ้องมองน้องสาวกูอย่างไม่กระพริบ ก็ไม่เป็นไร ในเมื่อมึงบอกว่ามึงตาบอด กูก็ไม่ว่าอะไร แต่ดูการพูดการจาของมึงแล้วมันเหมือนคนมีความรู้ เหมือนคนเรียนจบมาสูง เอาล่ะ ก่อนอื่นกูจะขอแนะนำตัว กูเอง ไม่ใช่สามัญชนคนธรรมดาเป็นถึงราชโอรส มีนามว่าราชโอรสมังสินทู ผู้มีคมขวานเป็นอาวุธ
ปัดโทษ
แห่งเมืองปุระอังวะ
มีขนเหลี่ยมเดียวอัศจรรย์
เป็นราชโอรสองค์เดียวของเสด็จพ่อมังลามิน รู้ไว้ซะด้วย
รู้จักแล้ว
เอ๊ะ
ไอชีบา เหตุไฉนแย่เล่า
ตกใจดูดิ
กูแนะนำตัวให้มึงรู้จักแล้ว มือสิบนิ้วของมึงถึงไม่ยกมือไหว้กูวะ
สิบนิ้วของเกล้าของชั้นชีบาจะไหว้ ก็ต่อเมื่อครูบาอาจารย์ ผู้ศิษย์ประสาทวิชาให้ พ่อแม่ ที่ทำให้ชีบาคนนี้เกิดมา หรือผู้ที่มีสิ่งของมามอบให้แก่ชีบา แต่พระองค์ท่านหามีสิ่งของอันใด มาให้เกล้าหม่อมฉันชีบาและจำเป็นด้วยหรือ ที่เกล้าหม่อมฉันจะต้องยกสิบนิ้วไหว้พระองค์ท่านพระเจ้าค่ะ
ฮอ คำพูดคำจาของมึงมันไม่ใช่ธรรมดา มึงมันขอทานบรรดาศักดิ์ มึงบอกว่ามึงจะยกมือไหว้ได้ก็ต่อเมื่อ บุคคลนั้น ให้สิ่งของต่อมึงใช่ไหม
พระเจ้าค่ะ
ถ้าอย่างนั้น กู มีสิ่งของที่จะให้มึง มึงเต็มใจที่จะรับหรือเปล่า
ถ้าพระองค์เต็มใจที่จะให้ กล้าหม่อมฉันก็เต็มใจที่จะรับพระเจ้าค่ะ
ก็ได้ถ้าอย่างนั้นมึงเตรียมตัวรับไป
เอ๊ะอะไร บอด บอดขวนนะบอด
มึงเจ็บหรือเปล่า อ๋อไม่ต้องตอบหรอก มึงคงจะเจ็บ จนเก็บเอาไว้แค้น ไอชีบา มึงจำใส่กะลาหัวมึงเอาไว้นะว่า ถ้าหากแม้ว่ามึงแค้น เจ็บจนแค้น จนเอาไปคิดว่ามึงจะล้างแค้นกูให้ได้ต้องมีสักวัน ถ้าหากแม้ว่าวันใด มึงมีหมอดีหมอเทวดา มารักษาตาสองข้างมึงให้หายบอดได้ มึงอยากจะเจอกับกู กูจะเปิดประตูเมืองรอรับมึงก็แล้วกัน ทุกเมื่อตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
กระถวนกระถวน เล่มนาน กูเก่งแทนเนาะ เก่งแทนเนาะ เออ
ไปสิกู
เออใจเย็นชีบา
ผมทนไม่ไหวหัวใจ มันวีบนับหนึ่งถึงสิบไม่เสร็จ
เฮ้ย ไปดงกะเหลี่ยงยาเขาเป็นเจ้า
จะตามลอกเก็บ ไอ้ชาติตะกัวนี่มึงมา ว้ารัวเกลลี
ชีบา
มันมาเหน็บแนมเราแค้นนะ จะฟันไอ้ปากอับปรี
เอ๊ะเดี๋ยว